นะถ้าตามหลักความเป็นจริงเลยนะ ของสังคมไทยในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นอยู่กันเสมอๆกระแสต่างๆมันมีเข้ามาตลอดเลย ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกนะเป็นประเทศเดียวในโลกจริงๆนะที่ว่า ก่อเกิดกระแสต่างๆขึ้นมาในแต่ละช่วงละช่วงละช่วงในแต่ละปีละปีละปีนะ ก็กระแสต่างๆเกี่ยวกับพระราหูหรือว่าการโยกย้ายของดาว อัตเคราะห์หรือว่าดาวนพเคราะห์ทั้งหลายตามความเชื่อของโหราศาสตร์ไทยเราเนี่ยก็มาจากบรรดาหมอดูทั้งหลาย โดยส่วนมากก็หมอดูในโซเชียลนั่นแหละ บรรดาโหรหรือว่าหมอดูระดับแนวหน้านะ เขาจะออกมาบรรยายนะเรื่องเกี่ยวกับ อิทธิพลนะการให้คุณให้โทษของดาวพระเคราะห์ต่างๆนะ ซึ่งดาวพระเคราะห์ต่างๆทั้งหมดนะมีอยู่8พระองค์หรือว่า8องค์นะกันเรียกกันว่าเทพอัฏฐเคราะห์อัฏฐแปลว่า8นะ เทพอัฏฐเคราะห์ก็มีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์แล้วก็พระราหูนะส่วนพระเกศนั้นมาภายหลังพระเกศนี่ ไม่เข้ากลุ่มในอัฏฐเคราะห์นะเพราะว่ากำเนิดขึ้นในภายหลังนะฉะนั้นเทพที่จะให้คุณและให้โทษกับมนุษย์ทั้งหลายตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ไทยหรือว่าทักษะพยากรณ์มหาทักษะอะไรพวกนี้ ก็จะมีอยู่8องค์นี้เองนะ แล้วก็เชื่อกันว่า อัฏฐเคราะห์หรือว่าเทพอัฏฐเคราะห์ที่ให้คุณมากที่สุดก็คือพระพฤหัสบดีหรือว่าดาวพฤหัส และที่ให้โทษก็จะเป็นพระราหู นะ แต่พระราหูนี่ไม่ใช่ว่าให้โทษอย่างเดียวมีทั้งคุณทั้งโทษด้วยนะ ที่ให้คุณก็มีที่ให้โทษก็มีอันนี้เป็นความเชื่อนะความเชื่อที่สืบสานกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาเชื่อกัน แต่สมัยก่อนนะก็ไม่ได้มีอะไรกันมากมายหรอกนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ ในแต่ละปีแต่ละเดือนน่ะการเคลื่อนย้ายของดวงดาวมันเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดนะมันเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดแหละแล้วมันก็เคลื่อนย้ายอยู่อย่างนี้มาเป็นล้านล้านปีแล้วมันไม่ใช่เพิ่งจะมาเคลื่อนย้ายกัน ปี2ปี5ปี10ปีซะเมื่อไหร่นะ อยู่ที่ว่าเราจะไปสนใจหรือไม่สนใจแค่นั้นเอง ทีนี้สังคมไทยเราเนี่ยมันไม่เหมือนชนชาติอื่นเขาไม่เหมือนชาติพันธุ์อื่น สังคมไทยเป็นสังคมที่รับเอาวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆเข้ามาง่ายนะรับหมดไม่ว่าของใครนะ เราไม่เหมือนชาติพันธุ์อื่นเขาอย่างนี้ คือรับทั้งหมดเลยเราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ ประเพณีไทยที่แท้จริงมีอะไรบ้างนะ เยาวชนทุกวันนี้แทบจะไม่รู้แล้วนะว่าอันไหนคือประเพณีไทยจริงๆแล้ว เพราะว่าเรารับทุกวัฒนธรรมทุกประเพณีนะ สมัยก่อน ปีใหม่ของไทยเนี่ยมันคือเดือนอ้ายตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะ เดือนอ้ายในเดือนอ้ายก็อยู่ที่ประมาณเดือนธันวาคมนะในแต่ละปี จากนั้นมา เรา ย้ายปีใหม่ของเราจากเดือนอ้ายเนี่ย มาเป็นเดือน5นะ ยังไม่มีสงกรานต์นะยังไม่มีมหาสงกรานต์ด้วย นะจากเดือนอ้ายย้ายมาเป็นเดือน5ก็ประมาณเดือนเมษายนนะ จากนั้นมานะ มาประกาศเอาเมษายนเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยก็ยุคประมาณรัชกาลที่4ที่5นี่เองยังไม่นานนะ แล้วพอ 2483 เราก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนจากสงกรานต์ปีใหม่ กลายมาเป็น1 มกราคมนะคือเอาตามยุโรปเขาเอาตามฝรั่งเขาเนี่ยคือเราเปลี่ยนมาตลอดอะเราไม่เหมือนชนชาติอื่นอย่างเงี้ยนะ ทีนี้มันก็เลยทำให้ไขว้เขวไปหมดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ แม้กระทั่งวัฒนธรรมความเชื่อนะ ต่างๆเนี่ยเราก็รับเอามาทั้งของไทยเราเองมั่งนะเอามาจาก เพื่อนบ้านอย่างเช่นว่ากัมพูชาและเขมรมั่งเอามาจากลาวมั่ง เอามาจากล้านนาบ้างนะและโดยเฉพาะเอามาจากจีน เยอะมากนะ แล้วปัจจุบันเรากำลังรับจากฝรั่งยุโรปจากซีกโลกตะวันตกนะอันดับแรก1 มกราคมวันปีใหม่เนี่ยเราของฝรั่งเขามาแล้วนะเราของฝรั่งเขามา เป็นปีใหม่ของฝรั่ง เขามีคริสต์มาสไทยก็คริสต์มาสไปกับเขานะ เขามีวาเลนไทน์แล้วก็วาเลนไทน์ไปกับเขา นะ ตรุษจีนศาสตร์จีนเขาไหว้เจ้าไทยก็ไหว้ไปกับเขา คือเอาทุกอย่าง แม้กระทั่งความเชื่อแบบจีนก็คือเชื่อเรื่องอะไรวันชงในแต่ละปีนะในแต่ละปีช่วงเทศกาลปีใหม่ของจีนก็คือตรุษจีนนะ ตามศาสตร์นะหรือตามความเชื่อของจีนในแต่ละปี มันจะต้องมีวันชงนะในปีนั้นมันจะชงคนเกิดปีไหนนะ ชงเต็มชงร่วมชงกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตำราจีนล้วนๆเลย แล้วคนไทยก็ไปรับเอาเข้ามานะพอรับเอาเข้ามาแล้วโอ้โหทีนี้มันยิ่งกว่าเจ้าของตำราเขาอีก วิตกจริต นะวิตกจริตฟุ้งซ่านกลัว นะ พอปีนั้นพอเขาประกาศออกมาว่าปีเกิดของตัวเองน่ะชงเนี่ยโอ้โหกลัวกัน หาทางแก้ไขกัน แล้วเราไปเห็นคนจีนที่ประเทศจีนแท้ๆ หรือคนเชื้อสายจีนอีกหลายๆประเทศเช่นคนสิงคโปร์หรือจีนในมาเลเซียหรือแม้กระทั่งที่ฮ่องกงไต้หวันอะไรเนี่ย เขาเฉยๆกับวันชงเลยนะไอ้เชื่อนะเขาเชื่ออยู่ แต่เขาไม่ได้ทุรนทุรายเหมือนคนไทยเราอะ ก็เลยไม่เข้าใจว่าคนไทยเลยมันคืออะไรเนี่ย ทุกวันนี้สังคมไทยมันเป็นอะไรกันไปหมดแล้วนะมันขาดสติ นะมันเชื่ออะไรมันเชื่อแบบขาดสติไร้สตินะ ฉะนั้นเราจะเชื่อเรื่องอะไรก็ตามมันเชื่อได้นะ แต่ว่าเราจะไปเชื่อจน 100% เชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มนะเชื่อแล้วเกิดวิตกจริตอันนั้นมันเป็นโทษนะมันเป็นโทษ ซึ่งการให้คุณให้โทษตามคำทำนายมันไม่ 100% นะ ตำราใดก็ไม่มี 100% ไม่ว่าตำราอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งการดูดวงเราไปดูดวงเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% นะเราแบ่งใจไว้ 50-50 ในคำทำนายต่างๆของผู้ทำนายที่แม่นยำเนี่ยเต็มที่เลยได้ 80% เท่านั้นแหละคนที่ทำนายได้แม่นยำเนี่ยไม่มีเต็มร้อยเลยสักรายเดียวนะ แล้วไอ้ที่ทายแบบ 50-50 น่ะเกลื่อนไปหมด ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 10% ทายแม่น 90% น่ะทาย 50-50 อย่าไปกังวลนะอย่าไปกังวลมากเกินไปนะอย่ากลัวเกินเหตุนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการโยกย้ายของดาวราหูที่กำลังเป็นกระแสอยู่เนี่ยนะ ถ้าหากว่าท่านใดนะ บริโภคสื่อโซเชียลมากเกินไปเนี่ยนะและโดยเฉพาะเรื่องของการดูดวงและหมอดูเนี่ยกระแสมันมีตลอดเลยมีทุกปี เดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายนะเดี๋ยวดาวราหูย้ายเดี๋ยวดาวเสาร์โยกอะไรต่ออะไรไม่รู้มันมีทุกปีแหละมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเรื่องของธรรมชาติทีนี้มันมีความสัมพันธ์กับชะตาชีวิตมนุษย์หรือไม่ มีนะมีแต่ว่าไม่ได้มีกับทุกคนนะแล้วก็ไม่ได้มีแบบ 100% แบบคำทำนายไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เรื่องของ <coughs> นี้มันก็ค่อนข้างอธิบายยากว่าเหตุไฉน มันจึงได้มาสัมพันธ์กับชะตาชีวิตหรือความเป็นอยู่นะของมนุษย์ของเรานะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไปซ้ำไปนะเพราะว่าบรรดาดาวต่างๆเนี่ยมันก็คือดวงดาวนะแต่เราสมมุติเอาดวงดาวนะให้มันมีตัวมีตนนะให้มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นยักษ์มั่งเป็นเทวดามั่งเป็นฤาษีมั่งอันนี้เรื่องสมมุติทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องจริงนะมันเป็นมโนจินตนาการแล้วสมมุติกันขึ้นมา ดวงดาวมันคือดวงดาวล่ะมันเป็นดวงดาวมันก็เหมือนโลกของเรานี่แหละเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์นี่แหละมันก็เป็นดาวดวงหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่ามันเกิดตำนานก็คือเป็นนิทานขึ้นมาก่อนนะมันเป็นนิทานพื้นบ้าน แต่ถ้าหากว่าแต่งเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นขั้นเป็นตอนแล้วมันมีหลายๆตอนเนี่ยมันกลายเป็นมหากาพย์นะมันกลายเป็นมหากาพย์เหมือนของอินเดียเขานั่นแหละนะเทวาสุรสงครามรามายณะนะ <coughs> อันเนี้ยมันเป็นมหากาพย์นะเป็นเรื่องแต่งนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันมีเรื่องจริงอยู่บ้างนะแม้กระทั่งเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยการรบของมนุษย์กับยักษ์เนี่ยยักษ์จริงๆไม่มีในโลก ไม่มีพันเผ่าพันธุ์ยักษ์ในโลกมันเป็นแค่สมมุติ นะเผ่าพันธุ์ทศกัณฐ์มันก็เป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งนะเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรานี่แหละ เขาเรียกว่าเป็น เป็นชนเผ่าดึกดำบรรพ์นะหรือจะเรียกว่าคนป่าก็ได้นะ เขาเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ว่าค่อนข้างดุร้ายนะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างดุร้ายนะหน้าตาค่อนข้างจะอัปลักษณ์ผิวคล้ำหรือว่าผิวดำก็เลยสมมุติให้เขาเป็นยักษ์ซะให้เป็นอสูรซะนะ คือ การตำนานการรบมีอยู่จริงนะเรื่องของพระรามทศกัณฐ์เนี่ย ต่างฝ่ายต่างเป็นมนุษย์นะพระรามเป็นชาติพันธุ์ผิวขาวนะเป็นชาติพันธุ์ผิวขาว เป็นแขกที่มีเชื้อสายมาจากทางเปอร์เซีย แต่ว่าทศกัณฐ์เนี่ยเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ตรงนั้นมายาวนานแล้วนะ คือเผ่าของพระรามนี่แหละมาแย่งแผ่นดินเขาจริงๆแล้วอ่ะนะ มาแย่งแผ่นดินเขาแล้วก็รบชนะ ไอ้เผ่าพื้นเมืองน่ะแพ้ พอเผ่าพื้นเมืองแพ้เนี่ย เผ่าพันธุ์ที่ชนะก็เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมา ก็ยกย่องให้ตัวของฝ่ายตัวเองน่ะเป็นเทพจุติเป็นนารายณ์อวตาร แล้วก็ กดหรือว่าด้อยค่าเผ่าพันธุ์ที่พ่ายแพ้น่ะให้มันเป็นอสูรนะเขาใช้คำว่าอสูรเขาไม่มียักษ์หรอกอินเดียน่ะ แต่ว่าไทยเรามาแต่งรามเกียรติ์ขึ้นใช้คำว่าอสูรนี่แปลมาเป็นยักษ์ แล้วเราก็มโนจินตนาการขึ้นมานะโอ้ยมันสูงใหญ่นะถือกระบองเหล็ก มีเขี้ยวงงอย่างที่เราเห็นนะยักษ์วัดโพวัดแจ้งอะไรทุกวันเนี่ยอันนี้มโนจินตนาการทั้งสิ้นไม่มีตัวตนจริง แม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณที่เรานับถือกันที่เป็นรูปยักษ์เนี่ยจริงๆแล้วรูปร่างท่านไม่ใช่อย่างนั้นหรอกท่านเป็นแค่คนพื้นเมืองนะเป็นคนพื้นเมืองที่ผมหยิกนะตาพองหรือว่าตาโปนปากหนาหน้าเหลี่ยมนะแล้วก็ค่อนข้างจะเตี้ยพุงพลุ้ยนะอันนี้เป็นชนเผ่าพื้นเมืองนะแต่เรามโนจินตนาการขึ้นมาเองให้เป็นยักษ์มีเขี้ยวงงลักษณะแบบนั้นแบบนี้ แล้วเราก็เลยพากันเชื่อตามนั้นว่าเป็นยักษ์จริงๆนะคิดว่าโลกนี้มียักษ์อยู่จริงๆมีเผ่าพันธุ์ยักษ์จริงๆมันไม่มี ถ้ามันมีเผ่าพันธุ์ยักษ์จริงๆเราต้องเจอฟอสซิลเขาบ้างแหละนะไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปตั้ง60กว่าล้านปีเรายังเจอเลยฟอสซิลมัน นะสัตว์บางอย่างสูญพันธุ์ไปก่อนไดโนเสาร์เราก็ยังเจอฟอสซิลนะแต่เรื่องของยักษ์เนี่ยมันเพิ่งไม่กี่พันปีนี่เองนะพระลักษรามเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นปีเลยซ้ำถ้ามันมีจริงเราก็ต้องเจอฟอสซิลของยักษ์นะแต่อันนี้มันไม่มีนะฉะนั้นมีสติในการเชื่อนะ ทีนี้ในเรื่องของตำรานะตำราเกี่ยวกับนะโหราศาสตร์หรือหมอดูเนี่ยนะ มันก็เป็นตำราที่เกิดขึ้นมายาวนานนะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยเรารับศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยมาจากชาติพันธุ์ใดนะเพราะเรื่องศาสตร์โบราณต่างๆเนี่ยมันมีการรับสืบทอดมันมีการแลกเปลี่ยนมีการผสมผสานมันไม่ได้คิดขึ้นเองนะ ไม่มีใครหรอกที่อยู่ดีๆคิดศาสตร์ขึ้นมาเองไม่มี นะมันเป็นวิวัฒนาการแม้กระทั่งตัวอักษรหรือภาษาพูดมันเป็นวิวัฒนาการมันมีรากศัพท์เดิมมีรากฐานเดิมนะมาจากชาติพันธุ์ใดแล้วมันพัฒนามาเรื่อยๆแม้กระทั่งภาษาไทยเราที่พูดอยู่เนี่ยมันก็พัฒนามามันไม่ใช่ว่าเมื่อพันปีก่อนคนไทยก็พูดแบบนี้ไม่ใช่นะมันต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะแล้วทีนี้เรื่องตำราเมื่อมันตกทอดมานะมันมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนแล้วก็แต่งเติมอย่าลืมว่าทุกเรื่องนะแม้กระทั่งพระไตรปิฎกของพุทธศาสนาหรือคัมภีร์ศาสนาต่างๆทุกศาสนามันไม่ได้มาแต่ดั้งเดิมนะ ดั้งเดิมมันอาจจะมีอยู่ไม่กี่คำหรอกมันมีการต่อเติมเสริมแต่งนะแล้วก็มีการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาทุกยุคทุกสมัย แม้กระทั่งตำราหมอดูของเรานี่แหละนะมันก็มีการต่อเติมเสริมแต่งมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะ จนกระทั่งมาปัจจุบันเนี่ยมันก็กลายเป็นตำราที่วางขายกันเกลื่อนอยู่ตามท้องตลาดหรือว่าแม้กระทั่งเข้าไปใน Google นะมันก็มีหมดนะ ซึ่งดั้งเดิมมันก็มีรากฐานตำราอยู่แล้วแหละทีนี้แต่ละคณาจารย์หรือว่าแต่ละท่านแต่ละอาจารย์แต่ละโหรเนี่ย ก็มาแต่งเติมเสริมต่อนะตามที่ตนเองเข้าใจนะ ทีนี้คำทำนายก็เข้าไปดูหมอดูแต่ละคนนะทำนายไม่ค่อยเหมือนกันหรอกนะทั้งที่เลขตัวเดียวกันนั่นแหละทำนายไปคนละแบบละแบบละแบบนะเพราะว่ามันมีการเอาความเข้าใจของตนเองเนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขนะแล้วแต่สติปัญญาของใครนะ จะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนนะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของดาวราหูนะเข้าเสวยนะก็ดีหรือว่าจะย้ายออกก็ดีนะ ถ้าหากว่าเป็นดาวที่ให้โทษอย่างเช่นว่าดาวเสาร์ก็ดีดาวราหูก็ดีที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดว่าเป็นดาวที่ให้โทษนะ เวลาเขาเข้ามาเสวยอายุเราหรือว่ามาแทรกชะตาชีวิตของเราเนี่ยนะก็มักจะมีเหตุอันไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นกับผู้นั้นผู้นั้นนะแล้วแต่ว่าใครจะประสบชะตากรรมแบบไหนไม่ใช่ว่าเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะบางท่านอาจจะเรื่องของสุขภาพคือสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะเมื่อดาวพระเคราะห์เหล่านี้เข้ามาเสวยอายุหรือว่าแทรกอายุ บางท่านเกิดปัญหาครอบครัวขัดแย้งกันบ่อยหาสาเหตุอะไรไม่ค่อยจะได้ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนกันขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นแหละนะซึ่งแต่ก่อนก็อยู่กันเป็นปกติสุขมา พอดาวพวกนี้เข้ามาแทรกเข้ามาเสวยอายุเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดจิตใจร้อนรนกระวนกระวายนะหรือแม้กระทั่ง พูดอะไรผิดหูนิดๆหน่อยๆไม่ได้นะมันเป็นไปได้จริงอันนี้นะมันเป็นไปได้จริงนะหรือบางท่านก็ประสบอุบัติเหตุกันไปนะหรือบางท่านก็ธุรกิจการงานเนี่ยมีปัญหาไม่สะดวกไม่ราบรื่นเหมือนแต่ก่อนนะเคยค้าขายดีเคยทำงานราบรื่นมาตลอด พอดาวพวกนี้เข้ามาเกิดปัญหาอยู่เสมอเสมอเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ไอ้ที่เคยได้กำไรก็ไม่ได้นะบางทีก็ขาดทุนกันไปเลยบางคนก็ถึงกับ ล้มละลายกันไปเลยเรื่องของกิจการนะหรือบางท่านก็ มีปัญหา <coughs> เกี่ยวกับหลายๆอย่างหลายๆอย่างบางทีเป็นปัญหาจุกจิกตนเองก็จับต้นชนปลายไม่ได้ว่ามันคืออะไรบางคนก็เจ็บป่วยกันแปลกๆนะ เจ็บป่วยแปลกๆหาสาเหตุไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็หาสาเหตุไม่ได้บางทีก็ไม่ใช่คุณไสยมนต์ดำอะไรหรอกนะมันก็เป็นโรคภายในกายของเรานั่นแหละแต่ว่าเผอิญว่าแพทย์เขาหาสาเหตุให้เราไม่ได้แค่นั้นเองนะเป็นช่วงระยะหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปนะมันก็จะหายไปเองอันนี้เราอย่าไปกังวลมากเกินไปนะ ทีนี้ทำไมมันเกิดพลัง <coughs> เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาได้มันคือพลังงานธรรมชาติอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละมันคือแรงดึงดูดของโลกและดวงดาวต่างๆนะ แล้วก็ในดวงดาวแต่ละดวงแม้กระทั่งดาวโลกของเราเนี่ยมันมีพลังงานของมันและพลังงานอะไรบ้างเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เพราะเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์พลังงานมันเยอะแยะไปหมดมันสัมพันธ์กับชีวิตของมนุษย์นะมันสัมพันธ์ เวลา <coughs> ดวงดาวต่างๆที่มันมาเล็งกันอะไรกันเนี่ยนะแรงดึงดูดมันสามารถที่จะทำให้ โลกเนี่ยมันเกิดความวิบัติขึ้นมาได้นะอย่างเช่นว่า เมื่อ พระจันทร์หรือดวงจันทร์มันเข้าใกล้โลกเกินไปเนี่ยนะ มันก็จะดึงดูดน้ำนะ ดูวันเพ็ญเดือน12ที่น้ำนองเต็มตลิ่งเหตุเพราะว่าอะไรแรงดึงดูดจากดวงจันทร์มันดึงน้ำขึ้นมา มันทำให้น้ำเนี่ย <coughs> ล้นขึ้นมาหรือว่าเกิดน้ำท่วมได้หรือบางทีเป็นให้เกิดน้ำแรงได้อะไรได้มันสัมพันธ์กันทั้งหมดมันเป็นพลังงานธรรมชาติมันไม่ได้มีสิ่งลึกลับอะไรเลยจริงๆแล้วไม่มีสิ่งลึกลับอะไรแต่ทีนี้ มนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนยังไม่มีความรู้เรื่องดาราจักรนะเรื่องของดวงดาวต่างๆพลังงานของโลกและดวงดาวต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของจักรวาลนะก็เลยยกให้ไปเรื่องลึกลับอาถรรพ์เร้นลับไปก็เลยมโนจินตนาการนะมโนจินตนาการให้เป็นเทวดาให้เป็นยักษ์เป็นมารเป็นฤาษีเป็นน่นเป็นนี่กันขึ้นมาแล้วก็ยึดถือตามนั้นนะเรายึดถือตามนั้นกันมานานก็เป็นร้อยปีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมายึดถือกันตอนนี้แล้วมันก็เกิดรูปสมมุติ เดิมเริ่มแรกนะมันยังไม่มีรูปสมมุติใดๆขึ้นหรอกนะรู้ว่าเป็นเทวดาก็ยังไม่มีตัวมีตนรูปร่างยังไงไม่รู้เป็นยักษ์ก็ยังไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงมันมีแต่สรรพนามนะรู้ว่าเป็นนามธรรมยังไม่มีรูปธรรมใดๆจากนั้นมาบรรดาศิลปินทั้งหลายก็จึงได้มโนจินตนาการสร้างรูปขึ้นมานะ แล้วก็ไม่ใช่เหมือนดั้งเหมือนเดิมนะ ยักษ์ตั้งแต่ต้นๆเมื่อ100 ปีก่อนนั้นก็รูปร่างแบบหนึ่งลักษณะแบบหนึ่งแม้กระทั่งเทวดาก็เหมือนกันแม้กระทั่งฤาษีก็เหมือนกันยุคนั้นฤาษีหน้าตาแบบนั้นเทวดาหน้าตาแบบนั้นยักษ์หน้าตาแบบนั้นนุ่งห่มแบบนั้นนะมีเครื่องต้นเครื่องทรงแบบนั้นนะ <coughs> ทีนี้มันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยลักษณะของยักษ์เราก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละ ที่ท้าวเวสสุวรรณที่ทำขายกันจนทั่วไปตั้งอยู่ตามวัดวารามเรือสำนักต่างๆเนี่ยอันนี้มันยุคนี้ ไม่ใช่ยุคเมื่อ100 ปีก่อนนะ แม้กระทั่งรูปของพระราหูเนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็เป็นศิลปะของยุคนี้นะเป็นมโนจินตนาการของคนยุคปัจจุบันทำขึ้นมาถ้ายุคก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้อีกนะ ถ้าย้อนไปตั้งแต่ยุคนั้นเขาวารวดีหรือศรีวิชัยนะเขาก็มีรูปพระราหูแต่มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะอันนี้เรื่องของศิลปะมันมีการพัฒนาหรือว่ามีวิวัฒนาการนะเราอย่าไปยึดติดกับเรื่องราวเหล่านี้มากเกินไปเชื่อได้แต่อย่ายึดติดนะอย่าไปยึดติดมันนะพยายามมีสติเข้าไว้และโดยเฉพาะบรรดาท่านที่ คนที่ชอบกังวลหรือว่าฟุ้งซ่านง่ายๆเชื่ออะไรง่ายๆนะพอโหรเขาประกาศมาหมอดูต่างๆในโซเชียลประกาศมาโน่นนี่นั่นโอ้โหเชื่อแล้ววิตกกังวลนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวกลัวนะกลัวอิทธิพลการย้ายของดวงดาวนะแม้กระทั่งพระราหูย้ายนี่แหละนะเรื่องราวร้ายๆมันอาจจะเกิดจริงแต่มันอาจจะไม่เกิดกับเรานะเพราะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะ เอาเถอะใน100 คนนะมันเกิดกับคนไม่ถึง10 คนหรอกอีก90 คนไม่เป็นอะไรไม่ได้ส่งผลกระทบ แม้กระทั่งเรื่องการชงของตำราจีนก็เช่นกันนะมันขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าเราเชื่อเรื่องดวงชะตานะถ้าเราเชื่อเรื่องดวงชะตา ถ้าหากว่าในช่วงนั้นขณะนั้นดวงชะตาของเรานะอันคำนวณมาจากวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยมันเป็นดวงที่ดีอยู่นะถือว่าเป็นดวงที่ดีหรือว่าอาจจะมีโชคมีลาภด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่ต้องไปกลัวอิทธิพลของดาวพระราหูใดๆทั้งสิ้นนะไม่ต้องไปกลัวเลยหรือแม้กระทั่งปีชงก็ไม่ต้องไปกลัวทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าดวงเราดีอยู่ แต่ถ้าหากว่าดวงเราไม่ดีตรวจดูแล้วดวงไม่ดีนะถ้าดวงไม่ดีนี่จะมีพระราหูเข้ามาเสวยมาแทรกหรือไม่ดาวราหูจะย้ายหรือไม่อะไรยังไงมันก็ไม่ดีเหตุไม่ดีมันเกิดแน่ตามดวงของมัน หรือแม้กระทั่งปีนั้นไม่ได้ชงเลยแต่ว่าดวงเราไม่ดีเนี่ยมันก็ซวยทั้งปีเหมือนกันนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงแต่ละท่านแต่ละคนถ้าหากว่าเราเชื่อเรื่องดวงนะแต่ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อเรื่องดวงเราเชื่อเรื่องกรรมอย่างเดียวอันนี้คือจบไม่ต้องมีอะไรคุยกันนะไม่ต้องไปคุยอะไรกันแล้วนะถ้าเชื่อเรื่องกรรมอย่างเดียวนะ คือเมื่อเราเป็นสามัญชนเป็นมนุษย์ธรรมดาเราไม่ใช่พระอริยะ เราไม่ใช่อริยะบุคคลไม่ใช่พระโสดาบันไม่ใช่สกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์มันก็ยังอยู่ใต้อำนาจของโลกและจักรวาลนะเรายังไม่หลุดพ้นนะพลังงานต่างๆของโลกและจักรวาลยังเล่นงานเราได้ยังให้คุณให้โทษเราได้ และพลังงานของโลกและจักรวาลนี้เองมันก่อเกิดเป็นตำราโหราศาสตร์นะเป็นการดูดวงและเป็นหมอดูขึ้นมาฉะนั้นอย่าไปมองว่าตำราหมอดูเป็นเรื่องที่ว่าไร้สาระหรือว่าเป็นเรื่องงมงายไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นมันคือพลังงานธรรมชาติแต่เราเอาพลังงานธรรมชาติอันนั้นแปลมาเป็นตัวเลข แล้วเอามาทำนายนะเราเอามาทำนายนะ เขาก็คำนวณมาจากการโคจรของดวงดาวเหมือนกันนะการโคจรของดวงดาวมันคือธรรมชาติอยู่แล้วนะมันเป็นธรรมชาติของระบบสุริยะจักรวาลแล้วก็ เป็นธรรมชาติของโลกอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเหลวไหลและงมงายแต่ประการใดอันนี้นะขอให้ทำความเข้าใจกันแต่ว่าอย่างที่บอกไว้เนี่ยอย่าไปเชื่อ 100% นะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อดีตที่ผ่านมาแน่นอนที่สุดแก้ไขไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงมันผ่านมาแล้วมันเป็นไปจริงเราแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันนะเรากำลังดำรงอยู่เนี่ยนะทำให้ทุกอย่างให้มันดีที่สุดอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะจะดีหรือจะร้ายนั้นให้วางใจไว้ที่ 50-50 นะให้วางใจไว้ครึ่งครึ่งอย่าไปเชื่อมากเกินไปไม่มีใครรู้อนาคตที่แน่นอนได้แม้แต่คนเดียวนะนอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะฉะนั้นเรื่องของอนาคตเนี่ยแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้นะถ้าหากว่าเราไม่ได้ฟังวิทยุไม่ได้ฟังกรมอุตุเขาประกาศเอาไว้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าฝนจะตกหรือไม่ตกในวันพรุ่งนี้นะถ้าหากว่าไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยานี่ใครทำนายได้บ้างว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกนะอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะแม้กระทั่งชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะเราก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะอันนี้คืออนาคตแล้วนะ ฉะนั้นเรื่องของอดีตอนาคตเนี่ยพยายามวางใจอย่าไปกระวนกระวายกับมันมากเกินไปอะไรที่ยังไม่เกิดนะอย่าไปร้อนรนกระวนกระวายกับมันมากนะตั้งสติให้ดีแต่ถ้าหากว่าเราเชื่อ ว่าคำทำนายเขาอาจจะเป็นจริงเราก็หาทางแก้ไขซะนะหาทางแก้ไขนะ ในการแก้ไขของเราคืออันดับแรกเลยต้องมีสติต้องตั้งสติให้ได้ก่อนนะเมื่อเรามีสติอยู่บริบูรณ์แล้วมันจะมีปัญญานะปัญญามันจะเกิดปัญญาก็คืออะไรปัญญาก็คือการไข้ควรไตร่ตรองนั่นเองไข้ควรได้ไตร่ตรองหาเหตุและหาผลมารองรับถ้าหากว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากังวลนะมันหาเหตุผลรองรับไม่ได้แสดงว่าอันนั้นมันไม่มีปัญญามันยังไม่ใช่เรื่องจริงนะเราจะต้องมีสติและมีปัญญาไข้ควรนะไข้ควรและไตร่ตรองหาเหตุหาผลมารองรับมันนะ ถ้าหากว่าเรายังกังวลยังมีความเกรงกลัวอยู่ก็พยายามไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานการกุศลเข้าไว้และโดยเฉพาะตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทในทุกๆเรื่องนะถ้าหากว่าเรากลัวเรื่องอุบัติเหตุ เวลามีการเดินทางหรือการเดินทางไกลเราก็ต้องมีสตินะ มีสติในการขับขี่ยวดยานแม้กระทั่งการวิ่งหรือการเดินนะการขึ้นบันไดการลงบันไดมีสติอยู่ตลอดนะถึงแม้มันจะมีอุบัติเหตุขึ้นมานะแต่มันก็จะไม่รุนแรงนะไม่รุนแรงไม่ต้องอะไรมากมายแค่เรื่องขึ้นบันไดลงบันไดเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยถ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีสติเลยเดี๋ยวมันก็พลาดตกลงมา แต่ถ้าว่าเราเดินอย่างมีสตินะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมันจะพลาดบ้างมันก็แค่หกล้มตรงบันไดนั้นมันไม่ถึงกับร่วงลงมานะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแม้กระทั่งการขับขี่ยวดยานถ้าหากว่า เราขับโดยไม่มีสติแล้วก็ขับเร็วนะและโดยเฉพาะเร็วเกินกำหนดที่กฎหมายเขาบัญญัติเอาไว้เขาห้ามเอาไว้เนี่ย ถ้ามันพลาดขึ้นมานะเช่นว่ามันแหกโค้งก็ดีไปเจอทางโค้งมันเข้าโค้งไม่ได้มันแหกไปนะแหกไปแล้วไปชนเสาไฟฟ้าไปชนต้นไม้หรืออะไรก็ตามหรือไปตกน้ำก็ตามนะมันก็อาจถึงกับเสียชีวิตได้นะหรือว่าไปชนกันอย่างนี้นะเต็มเต็มแรงๆเลยอย่างนี้นะ แต่ถ้าว่าเราขับไม่เร็วอ่ะ เรื่องแหกโค้งมันคงไม่มีอ่ะถ้าขับไม่เร็วหรือสองถ้ามันเกิดชนกันอ่ะมันก็คงไม่ถึงกับสาหัสนะมันคงไม่ถึงกับสาหัสอันนี้เรื่องของสตินี่สำคัญที่สุดฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้มีสติเข้าไว้นะส่วนความเชื่อนะในความเชื่อของคนไทยเนี่ยมันตัดออกไม่ได้หรอกนะเรื่องเชื่อสิ่งลึกลับอาถรรพ์หรือว่าอำนาจลึกลับต่างๆ